เวลาที่เราถ่ายภาพมานะครับแล้วเรามาเปิดดูเนี่ย บางครั้งเนี่ยเราอาจจะพบว่าภาพถ่ายของเรานะครับมี จุดบกพร่องนะครับแล้วก็มีรายละเอียดบางอย่างที่แทรกเข้ามาในภาพมากเกินไปทำให้องค์ประกอบนั้นเนี่ยมันดูไม่ค่อยโดดเด่นเท่าที่ควร เราสามารถลบไอ้เจ้าสิ่งที่เกินออกมาจากภาพนี้ออกไปได้นะครับซึ่งมันจะมีเครื่องมืออยู่ตัวหนึ่งที่ทำงานได้เป็นอย่างดีนั่นก็คือเครื่องมือที่ชื่อว่า Spot Healing Brush Tool นะครับ จุดเด่นของเครื่องมือตัวนี้ก็คือว่าเมื่อเราคลิกไปบริเวณที่เป็นปัญหาของภาพแล้วเนี่ยเครื่องมือจะทำการเกลี่ยสีนะครับโดยการแปะทับจุดที่เป็นปัญหาให้เราโดยอัตโนมัตินะครับ แต่ว่ามันจะมีข้อแม้อยู่นิดนึงก็คือว่า เครื่องมือตัวนี้นะครับจะสามารถใช้งานได้ดีกับบริเวณที่สีสันมีความค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับแล้วก็มีรายละเอียดที่ในส่วนต่างๆเนี่ยที่ไม่แตกต่างกันมากจนเกินไป ถ้าหากเรา ใช้งานเครื่องมือตัวนี้เนี่ยกับบริเวณที่มีรายละเอียดที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับอย่างเช่นขอบของวัตถุ นะครับ เครื่องมือตัวนี้เนี่ยอาจจะทำการเกลี่ยสีได้ไม่ดีเท่าไหร่นักนะครับ ผมจะยกตัวอย่างนะครับอย่างภาพนี้เนี่ยจะเห็นว่าบริเวณ ผิวน้ำเนี่ยมีขนนะครับของหงส์นะครับ กระจายอยู่เต็มไปหมดเลยแล้วก็มีแพไม้ไผ่ด้านหน้านะครับมีร่มที่อยู่ทางด้านขวามือนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นรายละเอียดที่ มากจนเกินไปนะครับมันรบกวนสายตาซึ่งเราสามารถลบนะครับสิ่งเหล่านี้ออกจากภาพได้หลังจากที่ลบแล้วนะครับเราก็สามารถนำภาพไปตกแต่งแสงซึ่งจะเห็นว่ามันจะทำให้ภาพของเราเนี่ยดูมีมูดโทนแล้วก็มีความน่าสนใจมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ นอกเหนือจากภาพวิวทิวทัศน์ทั่วไปนะครับเครื่องมือ Spot Healing Brush Tool เนี่ยยังสามารถใช้งานได้ดีกับภาพถ่ายบุคคลนะครับซึ่งเราสามารถ ลบนะครับจุดบกพร่องอย่างเช่นไฝกระหรือว่าสิวนะครับโดยการคลิกไปบริเวณที่เราต้องการแก้ไขได้ทันทีเลย นะครับหรืออาจจะเป็นภาพในอีกลักษณะหนึ่งนะครับแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน จะเห็นว่ามีองค์ประกอบบางอย่างนะครับที่ มีอยู่ในภาพเนี่ยแล้วก็มันดูรบกวนสายตาเราก็สามารถใช้เครื่องมือ Spot Healing Brush Tool ครับคลิกแล้วก็ drag เมาส์ไปบริเวณที่เราต้องการลบทิ้งเนี่ย ได้ทันทีนะครับ แต่ว่าในบริเวณบางจุดนะครับที่มีรายละเอียดนะครับที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับเวลาที่เรา drag เมาส์ไปนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยอาจจะไม่ได้ดี 100% แต่ว่าเราก็สามารถใช้เครื่องมือตัวนี้ครับ ในการสร้างเป็นจุดเริ่มต้นสำหรับการรีทัชภาพได้นะครับ ทีนี้วิธีการใช้งานนะครับ เดี๋ยวเราจะมา ลงรายละเอียดกัน ผมจะใช้ภาพนี้เป็นภาพตัวอย่าง นะครับ หลังจากที่เราคลิกเครื่องมือ Spot Healing Brush Tool ขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับ มันก็จะมีค่าที่เราสามารถกำหนดได้บน Option Bar อยู่ 3 ส่วน 2 ส่วนที่สำคัญนะครับ ก็คือส่วนแรกก็จะเป็นขนาดและความคมของหัวแปรงนะครับ สำหรับ ขนาดเนี่ยเราสามารถ กำหนดได้ง่ายๆ โดยการกดปุ่มลัดที่คีย์บอร์ดนะครับ โดยการกดปุ่มปีกกาซ้ายนะครับ หรือว่าปุ่มบอใบไม้เนี่ยเพื่อลดขนาดของหัวแปรง หรือกดปุ่มปีกกาขวานะครับ หรือปุ่มลอลิงเนี่ยเพื่อขยายขนาด สำหรับขนาดของหัวแปรงนะครับ เราควรกำหนดให้ใกล้เคียงกับพื้นที่ที่เราต้องการ แก้ไขนะครับ เพราะถ้าหากว่าเรากำหนดขนาดใหญ่จนเกินไปนะครับ เครื่องมือจะเลือกพื้นที่นะครับที่มีขนาดค่อนข้างกว้างมาใช้ในการแก้ไข ซึ่งอาจจะทำให้เกิดปัญหาหรือว่าความบกพร่องเกิดขึ้นได้มากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยควรจะกำหนดให้พอดีนะครับ ส่วนที่ 2 ก็คือรูปแบบการแปะทับพื้นผิวนะครับ ซึ่งจะมีอยู่ 3 ส่วนได้แก่ Content Aware Create Texture แล้วก็ Proximity Match นะครับ 3 ตัว โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเรามักจะใช้ Content Aware กับ Proximity Match 2 ตัวนี้นะครับจะให้ผลลัพธ์ที่ใกล้เคียงกันนะครับ ไม่ได้มีความแตกต่างกันมากเท่าไหร่นักนะครับ แต่ มักจะใช้งานกันมากๆเนี่ยก็จะเป็น Content Aware มากกว่านะครับ ส่วน Create Texture นะครับ ตัวนี้เนี่ยอาจจะไม่ค่อยเหมาะสมในการทำงานเท่าไหร่นัก เดี๋ยวผมจะลองยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ถ้าหากว่าเราเลือก Create Texture แล้ว Drag Mouse เพื่อลบหงตัวนี้ออกไป คือแทนที่หงจะถูกลบทิ้งนะครับ เครื่องมือจะทำการสร้าง pattern ใหม่ขึ้นมานะครับ แบบนี้ ซึ่งมันผิดจุดประสงค์ในการทำงาน เพราะฉะนั้นการใช้ Create Texture เนี่ยอาจจะเหมาะสมกับการทำงานในบางรูปแบบเท่านั้นนะครับ ในส่วนของ Content Aware กับ Proximity Match นะครับ จะให้ผลลัพธ์ที่ใกล้เคียงกัน เราสามารถเลือก ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะครับ หลังจากที่เรากำหนดเครื่องมือนะครับ ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สามารถรีทัชภาพได้เลยนะครับ ซึ่งการทำงานตรงนี้เนี่ยมันจะเข้าไปทำงานกับภาพต้นฉบับโดยตรง เพราะฉะนั้นเราควรจะสร้าง layer ใหม่ขึ้นมาไว้1 layer ไว้ด้านบน แล้วคลิกที่ Checkbox Sample All Layer เอาไว้นะครับ เมื่อกำหนดค่าทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ เราก็สามารถ คลิกไปบนจุดที่เราต้องการแก้ไขได้เลยครับ ถ้าหากว่าพื้นที่ที่เป็นปัญหานะครับ มีขนาดใหญ่นะครับ หรือว่าค่อนข้างกว้างเนี่ย เราสามารถใช้วิธี drag mouse ได้เลย แต่ว่าเวลาที่เรา drag เมาส์นะครับควรจะ พิจารณาดูด้วยว่าพื้นที่บริเวณนั้นเนี่ยมันมีความใกล้เคียงกันของสีสันมากแค่ไหนถ้าหากว่าเรา drag เมาส์แล้วสีสันของภาพเนี่ยในบริเวณนั้นเนี่ยมันแตกต่างกันมากจนเกินไปนะครับมันอาจจะทำให้เกิดเป็นริ้วแล้วก็ดูไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ ถ้าหากว่าเป็นพื้นที่เล็กๆนะครับก็ใช้วิธีการคลิกจะดีกว่า นะครับ เราก็ค่อยๆนะครับแก้ไขพื้นที่ส่วนที่เป็นปัญหาแบบนี้ไปทีละจุดนะครับ ทีนี้มาในส่วนที่2นะครับก็คือบริเวณที่เป็นร่มนะครับที่อยู่ทางด้านขวาของภาพนะครับ การทำงานตรงนี้นะครับ มันอาจจะให้ผลลัพธ์ที่ไม่ได้ดี 100% นะครับแต่ว่า เครื่องมือตัวนี้เนี่ยเราสามารถใช้ลบจุดที่เป็นปัญหาออกไปได้นะครับเพื่อใช้เป็นจุดเริ่มต้นในการทำงานในการรีทัชขั้นตอนต่อไป สำหรับวิธีการก็คือผมจะลบคันร่มออกไปก่อนจะเห็นว่าคันร่มนะครับเป็นแนวเส้นตรงแบบนี้นะครับตั้งแต่ด้านบนลงมาด้านล่างเราสามารถคลิกนะครับเพื่อลบคันร่มออกไปก่อนนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเลื่อนเมาส์ลงมาด้านล่างครับ แล้วกดปุ่มชิปนะครับแล้วคลิกเมาส์1ครั้ง จะเห็นว่ามันเกิดเป็นเส้นตรงขึ้นมานะครับ แล้วปล่อยเมาส์นะครับ คันร่มตรงนี้ก็จะถูกลบทิ้งไปทันทีหลังจากนั้นนะครับเราก็มาเก็บรายละเอียดในส่วนอื่นที่เหลือนะครับ สำหรับพื้นที่บริเวณร่มด้านบนนะครับจะมีขนาดค่อนข้างใหญ่ ผมจะเพิ่มขนาดของหัวแปรงให้โตขึ้นหลังจากนั้นก็ค่อยๆแดกเมาส์ครับพยายาม แดกเมาส์ให้อยู่ภายในขอบเขตที่เราต้องการแก้ไขนะครับไม่ควรให้กินพื้นที่ออกไปข้างนอกมากจนเกินไป ครับเราก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาลักษณะนี้นะครับจะเห็นว่าผลลัพธ์เนี่ยไม่ดีเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเราสามารถมารีทัชแก้ไขได้นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราแก้ไข จุดบกพร่องนะครับทั้งหมดออกไปให้เรียบร้อยก่อนเดี๋ยวเรามารีทัชแก้ไขกันทีหลัง โอเคนะครับผมลบทิ้งไปหมดแล้วนะครับส่วนที่เป็นจุดบกพร่องต่างๆนะครับ สำหรับการ รีทัชแก้ไขนะครับก็ทำได้ง่ายๆครับก็คือใช้เครื่องมือ Rectangular Marquee Tool ครับ สร้าง selection บริเวณขั้นบันไดที่ มันมีความสมบูรณ์นะครับ สร้าง selection ไว้แบบนี้นะครับหลังจากนั้นไปที่เมนู Edit แล้ว Copy Merge ครับ คลิกไปที่เมนู Edit แล้ว Paste หรือว่ากดปุ่ม Ctrl V นะครับ เสร็จแล้วใช้เครื่องมือ Move Tool ครับขยับ นะครับไปบริเวณพื้นที่ใหม่นะครับจัดตำแหน่งให้เรียบร้อย หลังจากนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าเส้นขอบของจุดที่เรา Copy มาวางเนี่ยมันคมชัดเกินไปนะครับเราก็สามารถใช้เครื่องมือ Spot Healing Brush Tool ครับ คลิกนะครับคลิกลงเข้าไปแล้วก็ เพื่อเกลี่ยนะครับเส้นขอบที่มันชัดเจนนะครับหลังจากนั้นก็เราก็ลบนะครับ จุดที่เป็นปัญหานะครับ จุดที่มันดูซ้ำกันนะครับออกจากภาพ คลิกเมนู Edit แล้วก็ Paste อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วใช้เครื่องมือ Move Tool ขยับนะครับไปวางอีกจุดหนึ่ง ตรงนี้เราจะใช้เครื่องมือ Eraser Tool นะครับลบ สำหรับบริเวณไหนที่มันดูเป็นรายละเอียดที่ซ้ำๆซ้ำๆนะครับก็ใช้เครื่องมือ Spot Healing Brush Tool ครับลบ ครับ แล้วก็ Paste อีกครั้งหนึ่งครับ เราย้ายไปวางอีกจุดหนึ่ง ใช้เครื่องมือ Eraser Tool นะครับลบ ครับเก็บรายละเอียดนะครับโดยการ ใช้เครื่องมือ Spot Healing Brush Tool ครับคลิกไปที่จุดต่างๆเพื่อลบ บริเวณพื้นผิวที่มันดู ซ้ำๆกันนะครับออกไป ถ้าหากว่าเราต้องการให้ผลลัพธ์ออกมาดี 100% เนี่ยเราก็จะต้องใช้งานเครื่องมือตัวอื่นมาช่วยด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการตกแต่งแสงเงานะครับ เพื่อสร้างมิติให้กับจุดต่างๆตรงนี้เนี่ยมันดู เป็นรายละเอียดที่สมบูรณ์ขึ้น อันนี้ก็เป็น แนวทางนะครับในการทำงานจริงเนี่ยเราอาจจะต้องมีความละเอียดมากกว่านี้นะครับ โอเคนะครับเราก็ลบร่มนะครับที่อยู่ทางด้านขวาของภาพออกไปแล้วครับเรียบร้อย ทีนี้มันมีอีกจุดหนึ่งที่เราสามารถแก้ไขได้ก็คือบริเวณที่เป็นถนนคอนกรีตข้างบนนะครับเราจะเห็นว่ามันเป็นช่องโหว่เล็กๆตรงนี้เนี่ยมันอาจจะดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เราสามารถใช้เครื่องมือ Spot Healing Brush Tool ครับ ลบบริเวณนี้ออกไปได้นะครับโดยการเพิ่มขนาดของเครื่องมือให้โตขึ้นนะครับแล้วก็ drag เมาส์นะครับค่อยๆ drag ไปทีละจุดนะครับ ค่อยๆ drag ไปทีละนิดนะครับ นี่ครับเราก็จะสามารถลบถนนคอนกรีตที่อยู่ด้านบนของภาพออกไปได้นะครับ ในส่วนของแพไม้ไผ่ด้านหน้านะครับ ตรงนี้ก็อาจจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ค่อนข้างรบกวนสายตานะครับ เราสามารถใช้เครื่องมือ Spot Healing Brush Tool จัดการได้ครับ แต่ว่า เครื่องมือตัวนี้เนี่ยจะมี จุดบกพร่องอยู่นิดนึงก็คือว่าเวลาที่เราทำงานกับพื้นที่ขนาดใหญ่นะครับ เราจะไม่สามารถเลือกบริเวณพื้นที่ต้นฉบับมาแปะทับกับจุดที่เป็นปัญหาเองได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ บางครั้งเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดปัญหาก็คือสีของภาพเนี่ยมันจะเกิดเป็นริ้ว หรือว่าเป็นการรีทัชที่ไม่สมบูรณ์นะครับ จะมีเครื่องมืออยู่ตัวหนึ่งนะครับที่ชื่อว่า Healing Brush Tool นะครับ เครื่องมือตัวนี้เนี่ยจะเป็นการทำงานที่ผสานกันระหว่าง Spot Healing Brush Tool นะครับกับ Clone Stamp Tool นะครับ จะทำงาน คล้ายๆกับเครื่องมือ 2 ตัวนี้ผสมกัน วิธีการใช้งานก็คือนะครับ เราจะต้องกดปุ่ม Alternate นะครับ แล้วคลิกเพื่อเลือกพื้นที่ต้นแบบก่อน หลังจากนั้นนะครับ เราจะสามารถ คลิกแล้วก็ drag เมาส์ไปบริเวณที่เราต้องการแก้ไข จะเห็นว่าคำสั่งจะแปะทับจุดที่เป็นปัญหาและเกลี่ยสีนะครับ ให้มีความใกล้เคียงกันโดยอัตโนมัติ นะครับ การทำงานจะคล้ายกับการใช้งานเครื่องมือ Clone Stamp Tool เลย ครับและนี่ก็เป็น ภาพผลลัพธ์นะครับ หลังจากที่เรา รีทัชลบเอารายละเอียด หรือว่าองค์ประกอบบางอย่างที่รบกวนสายตาในภาพออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่า ได้ภาพผลลัพธ์ที่สมบูรณ์มากขึ้นนะครับ เราก็สามารถนำภาพนี้นะครับไป ปรับปรุงเพิ่มเติมโดยการตกแต่งแสงเงาแล้วก็สีของภาพเนี่ยเพื่อสร้างมูดโทนให้มีความสมบูรณ์ขึ้นนะครับ ก็จะได้ภาพผลลัพธ์ที่สวยงามแบบนี้นะครับ